สวัสดีค่ะ เราจะมาดูเรื่องของสูตรการหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมกันนะคะ เมื่อกรณีที่โจทย์กำหนดพิกัดของจุดยอดมุมทุกจุดมาให้นะคะ เราจะต้องนำพิกัดของจุดยอดมุมเนี่ยเอามาเรียง แล้วก็หาผลคูณลักษณะดังนี้ก็คือ เอาตัวเลขใส่ลงไปเลยพิกัดที่หนึ่ง พิกัดที่สอง ใส่เรียงลำดับ x y ลงไป แล้วก็ตัวสุดท้ายจะวนกลับมาที่จุดเริ่มต้น อย่างเช่นเริ่มที่ตัว A ก็จะเป็นพิกัด x หนึ่ง y หนึ่ง แล้วก็ไป B x สอง y สอง ไป C x สาม y สาม แล้วก็ไป C ไอไป D x สี่ y สี่ แล้วก็จะวนย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นเพื่อให้กลับมาเป็นรูปเหลี่ยม หน้าตาแบบนี้นี่รูปสี่เหลี่ยมนะคะ เวลาเราใส่เรียบร้อยแล้วเราก็จะหาผลคูณโดยการคูณลักษณะ ถ้าใส่แบบนี้ก็จะเป็นคูณทะแยงลงมา หน้าตาแบบนี้ x หนึ่ง คูณ y สอง x สอง คูณ y สาม x สาม คูณ y สี่ x สี่ คูณ y หนึ่ง จับทั้งหมดที่ได้มาบวกกันเสร็จเรียบร้อย คูณทะแยงขึ้น แล้วไปลบนะ มันก็จะเป็น x หนึ่ง ลบด้วย x หนึ่ง y สี่ ลบด้วย x สี่ y สาม ลบด้วย x สาม y สอง ลบด้วย x สอง y หนึ่ง อันนี้คูณทะแยงขึ้นจะเป็นลบนะคะ แล้วก็จับค่าที่ได้เนี่ยเอามาบวกกันทั้งหมด เสร็จเรียบร้อยก็คูณด้วยหนึ่งส่วนสอง ถอดค่าสมบูรณ์แล้วคูณด้วยหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะคะ ลองทำดูเลยดีกว่า อันนี้เขาทำมาให้แล้ว มีจุด A คือหนึ่งลบสาม B คือสี่ สอง แล้วก็ C คือหนึ่งลบเจ็ด ก็เรียงไปเลย A เป็นหนึ่งลบสาม ใส่ไปหนึ่งลบสาม จุดที่สองเป็นสี่ สอง จุดที่สามเป็นลบหนึ่ง เจ็ด แล้วก็วนมาที่จุดเริ่มต้นก็คือหนึ่งลบสาม ให้กลายเป็นรูปปิดนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็คูณทะแยงลง คูณลงมาหนึ่งคูณสอง ได้สองตัวแรก หน้าตาอย่างนี้ สี่คูณเจ็ด เป็นยี่สิบแปด แล้วก็ลบหนึ่งคูณลบสาม ตัวนี้นะ เสร็จเรียบร้อยคูณทะแยงขึ้นจะเป็นลบหนึ่งคูณเจ็ด หนึ่งคูณเจ็ดได้ลบของหนึ่งคูณเจ็ดหน้าตาอย่างนี้ แล้วก็ลบหนึ่งคูณกับสอง ก็จะเป็นลบของลบหนึ่งคูณกับสอง แล้วก็สี่คูณลบสาม ก็จะลบด้วยสี่คูณลบสาม เอาผลที่ได้พวกนี้มาบวกกันแล้วถอดค่าสมบูรณ์ แล้วคูณด้วยหนึ่งส่วนสอง ก็จะได้ออกมาเป็น ยี่สิบ ตารางหน่วยนะคะ ตามที่เขาทำให้ดู อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างที่สอง ลองทำกัน การทำลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ย มีจุดอยู่สามจุดเราจะเริ่มจุดไหนก่อนก็ได้เพราะว่าเวลาจุดสามจุดไปที่จุดนี้ปุ๊บมันก็จะเหลือจุดนี้เราก็วนกลับมาที่จุดเดิม นะคะถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยม เราเริ่มจุดไหนมันก็จะวนกลับมาเสมอแต่ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมีจุดสี่จุด เกิดอะไรขึ้นถ้าเราเริ่มจุดนี้แล้วไปจุดนี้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 กลับมานี่ก็จะไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็จะไม่ใช่พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่เราต้องการ กรณีแบบนี้เนี่ยเราจะต้องวนให้กลายเป็น รูปเหลี่ยมให้ได้จะวนทางไหนก็แล้วแต่แต่ว่าต้องวนแล้วย้อนกลับมาให้เป็นรูปเหลี่ยม นั่นเองหน้าตาแบบนี้นะคะ อ่ะ เราก็ลองดูเลยถ้าเรามองเฉยๆเราอาจจะมองไม่ออกเราลองวาดรูปดู ใช้แกน x แกน y ลองวาดคร่าวๆพอให้รู้คร่าวๆเฉยๆก็พอ นะอันนี้ p สอง สอง สมมุติสอง สองอยู่ตรงนี้นี่จุด p แล้วก็จุด Q Q เป็นเท่าไหร่ x เป็นสอง y เป็นห้า แนวเดียวกันนี่จุด Q แล้วก็ R เป็น ลบหก สาม x เป็นลบหก y เป็นสามนี่ R S เป็น x เป็นลบสี่ y เป็นลบหนึ่งอ่าโอเค หน้าตาแบบนี้เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ลองดูว่านักเรียนจะวนเริ่มที่ตัวไหน เริ่มตัวไหนก่อนก็ได้สมมุติว่าครูเริ่มตัวที่ P ครูก็เอา P ไป Q Q ไป Q ไปไหน Q ไป R ต่อ R ไปอะไรต่อ R ไป S ต่อ S ไป P ต่อ บางข้อเนี่ยเขาอาจจะไม่ให้นักเรียนเรียงตามลำดับมาลักษณะแบบนี้นักเรียนต้องลองวาดรูปดูก่อนนะคะ อันนี้พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมก็จะเป็น พื้นที่ รูปสี่เหลี่ยมของเรานะ ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ใส่จุดลงไปเลยเรียงตามลำดับให้เรียบร้อย จุด P คือ สอง x เป็นสอง y เป็นสอง จุด Q x เป็นสอง y เป็น ห้า จุด R เป็นลบหก สาม S เป็นลบสี่ ลบหนึ่ง แล้วก็ย้อนกลับมาที่ P ใหม่ก็คือสอง สอง หาค่านะ จะเป็น หนึ่งส่วนสอง คูณด้วยค่าสมบูรณ์ของ คูณเลยก็ได้ คูณแล้วก็ใส่ไว้ อันนี้ ได้เท่าไหร่คะ คูณแล้วได้สิบ อันนี้คูณแล้วได้ หก อันนี้คูณแล้วได้ หก แล้วก็ลบสี่คูณสองนี่ได้ ลบแปด นักเรียนก็มาใส่ เป็นสิบบวกหก บวกหกบวกด้วยลบแปด นะ ต่อไปคูณ ทะแยงขึ้นมีอะไรบ้าง สองคูณลบหนึ่งได้ ลบสอง นะ แล้วก็ สี่ลบสี่คูณสามนี่ได้เป็น ลบสิบสอง ลบหกคูณห้าได้เป็น ลบสามสิบ แล้วก็สองคูณสองนี่เป็น สี่ ทะแยงขึ้นเราจะเอามาเป็นค่าลบใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นจากสี่ก็จะเป็นลบสี่ ลบด้วยลบสามสิบก็บวกสามสิบ ลบด้วยลบสิบสองก็บวกสิบสอง ลบด้วยลบสองก็บวกสอง ก็บวกลบเลขให้เรียบร้อย แล้วก็ถอดค่าสมบูรณ์ออกมานะคะ อันนี้ก็จะออกมาเป็น หนึ่งส่วนสองคูณด้วยค่าสมบูรณ์ของ ห้าสิบสี่ ซึ่งตัดทอนเรียบร้อยจะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ตารางหน่วยนั่นเอง ง่ายไหมคะ อันนี้เป็นเรื่องของการหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมกรณีที่ให้จุดยอดมา จะเป็นห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเป็นรูปสิบเหลี่ยม นักเรียนก็สามารถเรียงลำดับจุดเป็นลักษณะแบบนี้ได้เลยเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ